สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ เรามาดูกันว่าจักรวาลนะคะ เขาเตรียมอะไรไว้ให้กับคุณบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาดูดวงนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ขอดูตัวตนของคุณก่อน หนึ่งไม้ หนึ่งเหรียญ High Priestess The Sun Devil ก็คือตัวคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ที่แรงนะคะ แล้วก็อารมณ์ก็สองอย่าง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็โอเค เดี๋ยวก็ใจร้อน เดี๋ยวก็หงุดหงิด เอาแน่เอานอนไม่ได้กับความรู้สึก แต่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ว่าถ้าลองคิดทำอะไรแล้วอ่ะ จะทำจริงทำจัง ทำให้มันลุล่วง ให้เห็นผลว่างั้นเถอะ รู้คุณค่าของคน รู้คุณค่าของเงิน รู้ทุกอย่าง แต่บางครั้งเรื่องง่ายๆก็ไม่รู้ <laughs> อย่างเช่น ถ้าเวลาคุณอยากจะได้คำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ บางครั้งจะเกิดอาการใจร้อน จะต้องรู้ให้ได้ ถ้าไม่รู้มันจะหงุดหงิด มันจะรู้สึกไม่โอเค แต่มาระยะหลังก็ปล่อย ปล่อยวาง วางใจ อะไร ถ้ามันจะใช่มันก็คือใช่ ถ้ามันไม่ใช่ ดิ้นรนไปก็เหนื่อย เหนื่อยมาก ไม่อยากเหนื่อย อยากสบายสบาย อยากมีความสุขในแต่ละวัน แบบไม่ต้องรอใครมาให้ก็ได้ เออ แล้วคุณก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแต่พลังงานอะไรก็ไม่รู้ ผีป่าซาตาน เข้ามาเยอะแยะมากมาย ทั้งคนที่โกหก หลอกลวง ปิ้นป้อน เข้ามาไม่ได้หวังดีสักเท่าไหร่ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่พลังงานของคุณน่ะ ทำไมมันเป็นพลังงานที่ดึงดูดก็ไม่รู้ แต่ในความหมายไม่ได้หมายถึงว่าดึงดูดในสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่คนน่ะเข้ามารายล้อมเยอะเราก็ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มันก็จะเป็นในเรื่องราวแบบนี้แหละ แต่พออะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ พอถึงเวลา เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกไปด้วยบ่วงกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่มันหลุดพ้นอ่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูพลังงานของคนที่จักรวาลเขาจะส่งมอบมาให้คุณหรือที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาเนี่ย เป็นอย่างไร Justice Queen ถือเหรียญสามไม้ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็หกไม้ เขาเป็นคนที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณ เนี่ยไพ่สามไม้หรือเกิดการรอคอย เขาอาจจะกำลังรอคอยคนที่ใช่แบบคุณก็ได้ หรือรอคอยความสำเร็จ ความสำเร็จก็คือเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอนาคตของเขานะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะตรงๆแล้วก็ชัดเจน ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง ไม่ได้มีอะไรคิดเยอะ ตรงๆ ตรงมาก <laughs> แล้วก็รักตัวเองสุดๆ เขามีความสุขในการเติมเต็มชีวิตของตัวเองได้ ไม่ได้ร้อนรนกระวนกระวายอะไรใดๆในการหาคำตอบ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาวางใจไง ว่าเขาจะต้องได้รับสิ่งดีๆ ในวันที่เขาทำดี แต่จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ไม่ได้เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คนรักจะมา จะมาแบบไหน ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่รู้ ไม่รู้ เขาไม่มีอะไรที่จะต้องคิดในเรื่องราวตรงนั้นน่ะ เขาคิดอยู่อย่างเดียว ตอนนี้อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆ มีความสุขแล้วในชีวิตในแต่ละวัน ไม่ได้ขาดเหลืออะไรนี่ ทำไมพลังงานมันแตกต่างกันเนาะ อีกคนหนึ่งก็รอคอยคนที่ใช่ในรูปแบบรักตัวเอง อันนี้ก็ไม่ได้รอคอยแต่รักตัวเองสุดๆ ก็คือถ้ามันจะถึงเวลาจะมาก็มา ไม่ได้ร้องขอด้วย อืม แล้วก็ไม่ได้อิน แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้น เปิดใจไหม ถ้ายังไม่ใช่ก็เฉยๆ ถ้าใช่ก็ยังเฉยอยู่อีก เพราะเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาอยากจะได้ความสำเร็จของตัวเขาก่อนอ่ะ เขาอาจจะมองว่าความรักอ่ะมันก็ดี แต่ถ้าความสำเร็จน่ะ ให้เลือกสองอย่าง เอาความสำเร็จก่อน เป็นแบบนั้น นี่ไงไพ่สี่ไม้ สิ่งที่เขารอคอยก็คือความสำเร็จความมั่นคงของตัวเขาเอง แต่เป็นคนที่จิตใจดี ทำงานเก่ง มีฐานะ ก็สร้างมาด้วยตัวเองนี่ไง อืม แล้วหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เพราะไพ่ของเขาเป็นหกไม้เนี่ย เป็นคนเก่ง ไพ่วิกตอรี่ รบกี่ครั้งก็ชนะทุกครั้ง เป็นแบบนั้น หรือลงสนามแข่งอะไรก็จะชนะ เขาอาจจะชอบความเร็วก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ ยวดยานพาหนะ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ แต่มีในเรื่องราวของความปลอดภัยอยู่แล้วแหละ อืม แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักในเรื่องราวของความถูกต้อง ความบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าคุณได้เจอแล้วหรือยัง สิ่งที่จักรวาลเขาส่งมาให้กับคุณอะ สิ่งที่จะทำให้คุณร้องว้าวอย่างเงี้ย ได้เจอแล้วหรือยัง สี่ไม้ Wheel of Fortune สิบเหรียญ หนึ่งดาบ แล้วก็เก้าเหรียญ คิดว่าบางคนได้เจอแล้ว แต่บางคนก็อาจจะเป็นอนาคตที่กำลังจะได้เจอ ได้เจอใคร นี่ไง คนที่ใช่ คนที่จะมาเป็นความรักที่ดีให้กับคุณอะ สิ่งที่จักรวาลเขาจะส่งมาให้อะ เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ ให้คุณได้ ในวันที่ตัวคุณอาจจะไม่ต้องการแล้ว เซอร์ไพรส์อะไรเจ้าคะ อยู่ต้องนานไม่ให้ ตอนนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วจะมาให้ เอาป่ะล่ะ เอา อืม เพราะว่ามันจะเกิดการเริ่มต้นเกิดขึ้น หรือบางคนได้เกิดขึ้นแล้ว ในเรื่องราวของการพูดคุย การมีปฏิสัมพันธ์กัน บางคนก็ได้เจอแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบห่างๆ แล้วก็ห่วงๆ รู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรแบบนั้น บางคนก็รู้แล้ว <laughs> มันมีหลายพลังงานน่ะแหละนะคะ อืม แล้วการดึงดูดเข้ามาเนี้ยบอกได้เลยว่ามันเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ เพราะทั้งคู่อ่ะ เหมือนกับเกาจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วอ่ะ ไปสู่จุดที่ไว้วางใจว่า เนี่ยมี มีคนที่ใช่รออยู่ รูปร่างหน้าตาไงไม่รู้ แต่รู้ว่าจะต้องได้เจอ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แล้วก็ไม่ได้เกิดความร้อนรนกระวนกระวาย ถึงแม้ว่าได้เจอแล้วก็ยังไม่มั่นใจ แต่ก็ยังให้ความไว้วางใจว่าก็น่าจะใช่แหละ แล้วก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะมอบหน้าที่เนี้ยให้จักรวาลเขาเป็นคนคัดกรองก่อนเข้าบ้าน ก่อนเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของคุณหรือเรื่องของเขาที่จะต้องมานั่งคิด ทั้งคู่เกิดความรู้สึกว่าเวลาพูดคุยกัน มันมีความเข้าอกเข้าใจกัน บรรยากาศมันจะเป็นแบบนั้นนะ ผ่านความทุกข์มาด้วยกันทั้งคู่ ทุกข์ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี่แหละ ไม่อยากจะนึกถึง ไม่อยากที่จะกล่าวถึง จำไว้เป็นบทเรียนแหละ แล้วก็ยังมองว่าความรักก็ยังคงเป็นสิ่งสวยงาม คุณน่ะมีการได้ manifest ด้วยว่าอยากเจอความรักที่ดี ความรักที่เป็นสิบถ้วยอ่ะ ที่เป็นแบบมาช่วยเกาใจให้หน่อยดิ ใจที่มันเคยบอบช้ำอ่ะ แล้วก็มาอยู่กันไปแบบยาวๆนานๆ ขอแค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นคนดี แล้วก็ไม่ได้กังวลหรือสงสัยอะไรแล้วอ่ะ เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ถ้ามันยังไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่มีหรอกความชัดเจนอ่ะ มันจะหาความชัดเจนจากไหน แต่ถ้ามันใช่ความชัดเจนจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งในอนาคตอันใกล้เนี้ย เดือนเก้าหรือเดือนสิบ เก้าสัปดาห์หรือสิบสัปดาห์ จะเกิดขึ้นหรือเดือนเก้า The Magician หรือบางคนได้เจอกันแล้วเมื่อเดือนสิบที่ผ่านมา เออ เอาดิ เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนมีไฟ เออ คุณก็เป็นคนเก่ง แล้วคุณก็เป็นคนมีตังค์ ทั้งคู่ ถ้าสมมติว่าเข้ามาสานสัมพันธ์กันนะ มันจะเกิดในเรื่องราวของคู่ คู่ทรัพย์ เก่งงาน เก็บเงินเก่งด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็จะระมัดระวังในเรื่องราวของผลกระทบต่อจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ จะไม่พูดอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ จะไม่ทำอะไรที่เกิดความสับสนวุ่นวาย แล้วพลังงานจะไม่ร้อนรน พลังงานจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ ไม่รีบร้อน เพราะอะไร วางใจแล้ว วางใจอีก ว่ามันต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะไม่ทำงานในความสัมพันธ์ก็ทำบ้าง แล้วก็ไปทำอย่างอื่น ที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเอง เพราะรักตัวเองด้วยกันทั้งคู่ มันจะนำไปสู่เรื่องราวของรักแท้ นี่ไง สิบไม้แล้วก็สองถ้วย มันเป็นความรักที่มีการลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ ที่พอเหมาะพอเจาะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย อืม มีในเรื่องพันธะภาระเนี่ย จะเคลียร์ตัวเองก่อนที่จะเข้ามา เคลียร์จบ เพราะจะไม่มีเรื่องราวให้มานั่งปวดหัวตอนหลัง มันไม่โอเคสำหรับอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะเป็นฝั่งเขาแหละ เขาน่าจะรู้ตัวเอง ว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเขายังมีอะไรตกค้างอยู่อ่ะ เขาจะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย เพราะคุณน่ะ เป็นอะไรที่ โอ้โห ทั้ง The Empress ทั้ง Strength แล้วก็ Queen of Swords ถ้ามาเล่นๆเหรอ มาไม่จริงจังเหรอ คอขาด แน่ๆ นี่ไง เพราะตั้งดาบไว้แล้วอ่ะ มันไม่มีหรอกเรื่องราวของการที่จะมาเล่นๆ จะมาจริง นี่ลักษณะเขาจะเป็นคนผิว ผิวสีก็ได้ เอ้ย ตากแดดผิวก็เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าผิวจะดี ชอบใส่รองรองเท้าผ้าใบ แล้วก็กางเกงยีนง่ายๆ เสื้อยืด จะออกโทนสีดำ คิ้วเข้มๆ หน้าคมๆ เออ ผมก็แล้วแต่ตามกาลเทศะ <laughs> ตามยุคตามสมัย ประมาณเนี้ยเท่าที่เห็นน่ะ บางคนก็มีรอยสักที่แขน ไม่คุณก็เขานั่นแหละ อืม บางคนอาจจะสงสัยใช่ปะวะ ใช่ไม่ใช่ก็รอดูต่อไปอ่ะ อีกไม่นานบางคนก็อีกสองเดือนอ่ะ จะได้รับความชัดเจนละ ใช่ เพราะมันจะเกิดการปรับ balance ขึ้น อะไรที่ เอ่อ เป็นข้อสงสัยหรือ มันค้างอยู่ในใจอ่ะ มันจะได้รับคำตอบ ที่ดี เพราะว่ามันจะเกิดการเริ่มต้น จริงๆด้วย นี่ไง จากที่สงสัยคลับคล้ายคลับคาคลุมเครือ มันก็จะเกิดการเริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไปเลยยาวๆ ไปไหนก็ไปแล้วแต่นะ แบบกระทันหันอ่ะ ดี ดีเป็นแบบใจหายเลยอ่ะ เพราะว่าเขาตกผลึกได้ ว่า เอ้ย เขาได้ดีลกับเนื้อคู่เขาแล้ว บางคนเพิ่งจะตื่นรู้ไง ที่ผ่านมาหลับไหล แล้วทีเนี้ยมันจะเกิดในเรื่องราวของการเดินเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็จะมีความหึงหวง อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ โดยเฉพาะเขาเนี่ย ลองถ้าเขาได้ชอบใครนะ เขาได้เป็นเจ้าของนะ เขาจะหวงมาก อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอ่ะอยากให้ได้ความรักที่เป็นนิรันดร์อ่ะ ความรักที่มันจะอยู่กันไปยาวนานอ่ะ ไม่ต้องมีการเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ มันจะเกิดในเรื่องราวของ อ่า การเริ่มต้นที่ดี The Sun The Star อย่างเงี้ย เป็นความหวังครั้งใหม่ หลังจากที่ความหวังเนี้ยมันถูกพับเก็บไปนานแล้ว วางใจได้เลยว่าคนที่คุณดิวอยู่ สำหรับบางคนนะ คนนี้แหละ คือสิ่งที่จักรวาลอ่ะ เขาจะให้คุณว้าว ตอนเนี้ยคุณบอกจะว้าวยังไง โคตรนิ่ง โคตรเงียบเลย <laughs> ไม่เงียบหรอก ในความนิ่งเงียบอ่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดในเรื่องราวของความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่า โอ้ยขอบคุณนะ จักรวาล โลกใบนี้ ที่มอบสิ่งที่ดีๆให้ เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิด ไม่มีแล้ว คุณคนเดิมตายไปแล้ว คนที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ จะมีแต่คนที่จะเข้ามามอบความรักที่ดีให้กับคุณน่ะ นี่ไง <laughs> พี่ดำคนนี้ไง หัวเกรียนๆแบบเนี้ย หรือบางคนก็จะได้แบรนด์ เขาเรียกว่าเป็นแบบทรงลุงอ่ะ หล่อๆ น่ารักน่ารักไปเลย แล้วแต่นะ แต่จิตใจดีแหละ แต่โคตรช้า บางคนตั้งแต่สองเดือนถึงหกเดือนไปอะ เริ่มจะได้แล้ว ในสิ่งสิ่งนี้ที่คุณเคย manifest เอาไว้อะ เนี่ย หรือเคยไปขออะ คุณจะได้เขาคนนี้มา เพราะต่างคนต่างรอคอยคนที่ใช่กันมาเนิ่นนานแสนนานแล้ว แต่จะบอกว่าเป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติน่ะ แล้วก็มาเจอกันอีกรอบนึง เขาเหวี่ยงมาให้ เพราะเขามองว่ามันไปกันได้แหละ มันโอเคแหละ ยังมีบุญต่อกัน เนี่ย หัวเราะ ทั้งคู่หัวเราะ ไม่รู้หัวเราะอะไร ดีใจนะ ที่จะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เห็นไหม เออ รอคอยกันมานานแสนนาน มันเป็นอะไรที่คุณจะได้รับ แล้วนี่ก็คันหน้าเหลือเกิน อ่ะ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าจะบอกว่าไง ไพ่นางฟ้าจะบอกแว่ เอ้ย บอกว่า คุณและเขาจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แบบละเอียดถี่ถ้วน ทุกซอกเล็บเลยนะ engagement ได้เสียกันด้วย แล้วก็ไปฮันนีมูน เพราะเคมีตรงกัน <laughs> มีความผูกพันหลายภพหลายชาติ แต่จะมาเป็นความรักครั้งใหม่ รักตัวเองให้เยอะๆนะ ช่วงนี้จะเข้ามาเป็นแบบเร็วเลยแหละนะคะ เตรียมให้พร้อม นี่ไง Stay optimistic about your love life ไปขอจากใครมา คุณโทรใครอ่ะ คุณโทรพ่อแม่รัศมีหรือพ่อพิฆเนศ คุณโทรใคร เขาจะให้คนคนนั้นกับคุณนั่นแหละ ได้ทำบุญร่วมกับแพนหรือเปล่า เออ พระแม่รัศมีนะคะ กลางเดือนพฤษภา แต่อาจจะเปลี่ยนสถานที่นะ อาจจะไม่ได้ไปวัดไผ่เงินละ ไปหลายครั้งแล้ว เราก็ไปสร้างประโยชน์วัดอื่นบ้าง อาจจะเป็นวัดแขกนะ ใครสนใจ แอดไลน์มา ชุดละหนึ่งร้อย สลิปมีชื่ออยู่ ใช้ในนั้นได้ อธิษฐานจิตตอนโอนมา หรือจะเขียนอะไรมาก็ได้ อธิษฐานจิตจบรู้เรื่องเข้าใจ ตั้งคำถามในใจไว้ สาม ข้อจะเปิดเฉลยรอไม่ทันกด pause เอาไว้ ข้อแรก ไพ่บอกว่า forgiveness นี่จะได้แล้วนะ สิ่งที่ดีๆอ่ะเขาจะมอบให้แล้ว Commun- ข้อสอง communicate clearly ความชัดเจนไง แล้วก็ข้อสาม big happy change นี่ไงที่แพนบอกว่าคุณกำลังจะได้สิ่งที่ดีๆ ที่จักรวาลเขาจะส่งให้ คุณจะร้อง ว้าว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  ลองไปดูไพ่ข้อความนะคะ จาก คนที่คุณจะได้ดิว คนที่ใช่ของคุณอะ หรือคนที่คุณดิวอยู่นั่นแหละ เขาจะบอกว่า เขาอะแค่หวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกัน มันจะต้องดีกว่า แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาอะเคยรู้จักคุณที่ไหนสักที่หนึ่งนะ นี่ไง ความคุ้นชินเมื่อในอดีตชาติ แล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะ ฉันแค่ต้องการคุณตลอดเวลา เฮ้ย ขอให้ฉันมีคุณได้สิ <laughs> และอะไรอีกอะ ความรักคือคำตอบ มันแน่นอนที่สุดแหละ อีกสักใบไหม คุณพร้อมแล้วหรือยัง บอกช้อมาตั้งนานแล้วใช่ป่ะ ฉันฝันถึงคุณมากเกินไป แล้วเขาก็จะบอกว่า เขาอะตื่นนอนมาเขาก็คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องของเราเลยแหละนะคะ ก็ประมาณนี้เลย มันเป็นเรื่องราวที่ดีๆ ที่คุณจะได้รับ จากสิ่งที่ดีๆที่คุณเคยทำมาโดยตลอดที่คุณมองว่าทำไมเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ฉันจะได้สักทีหนึ่งเนี่ยแหละ ได้แล้วนะคะ มีความสุขสดชื่น ก็ ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ สามารถเป็นสมาชิกได้ มีสองราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท Super Thanks Super Sticker นะคะ ไพ่มีจัดจำหน่ายหนังสือนะคะ รายละเอียด description ด้านล่าง ก็ทักกันมานะ มีสองช่อง แพนพรหมยานอีกช่องหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าช่วงไหนแพนยังไม่ได้มีคลิปอ่ะ คลิปเก่าๆก็ดูได้นะ มันไม่ได้หมดอายุ มันเป็น timeless ไปรื้อไปค้นดูเอา สี่พัน กว่าคลิปอ่ะ ไม่จำเป็นนะว่า เออ จะต้องทำ วันปัจจุบันเนี้ยถึงจะเป็นพลังงานที่ใช่ ของเก่าก็ใช่ บางครั้งอ่ะ มันย้อนขึ้นมาแบบอัตโนมัติอ่ะ สามปีที่แล้วอ่ะ ยังใช่เลย ก็ยังตรงอ่ะ มันแล้วแต่ว่า สิ่งสิ่งนั้นอ่ะ คุณอยากจะรู้หรือเปล่า เขาก็จะขึ้นคำตอบมาให้ หรือไปค้นดูก็ได้นะคะ ย้อนไปดู ไปกดตรงไอ้วิดีโอยอดนิยม หรือวิดีโอที่เก่าที่สุดก็ได้ ไล่ลงไปนะคะ มีพอดแคสต์ด้วยให้ได้เลือกฟัง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย